สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราห่างหายบอนสีไปนานนะวันนี้พี่กันตรีก็ จะพามาให้ชมบอนสีสวยๆกันอีกนะคะ ตัวแรกนะคะคือท้าวสหัสเดชะนะคะ ท้าวสหัสเดชะอันนี้บอนสีขาวนะเพื่อนๆตระกูลบอนสีขาว นะคะ ดูกระดูกเขานะคะ กระดูกสีขาวนะคะสีขาวออกเขียวนิดๆนึง เส้นใบเส้นใบ เส้นใบก็ออกขาวอมเขียวแต่ขอบใบเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆลองมาดู หลังใบนะคะเส้นใบก็เป็นสีเขียวนะ ท้าวสหัสเดชะขอบใบจะเป็นสีเขียวเยอะเลยนะคะ นะเขาเรียกท้าวสหัสเดชะ หลังจากที่เขายุบไปนานตอนนี้ ยุบไปหลายเดือนเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาแบบนี้ละ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะเพื่อนๆลองมาดู มีท้าวสหัสเดชะนะคะ ขึ้นมาแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะแยกนะแต่ตอนนี้รอนิดนึงนะคะเพื่อนๆท้าวสหัสเดชะ นะคะเส้นใบนี้สะดือสะดือจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ท้าวสหัสเดชะ สะดือ สีแดงเยอะเลยนะคะ ช่วงแล้งที่ผ่านมาบอนสีเรายุบหมดเลยนะคะเพื่อนๆเพิ่งจะ เริ่มต้น มาประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ตอนนี้ยุบตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะท้าวสหัสเดชะ ตัวแรกนะคะ เป็นบอนสีขาวนะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ สั่งได้นะคะ สนใจสั่งได้นะคะบอนสีขาว แต่เราต้องขอเวลาแยกแล้วก็ขอเวลาให้เขาพักตัวก่อนนะคะ ก็เรียกท้าวสหัสเดชะนะเพื่อนๆ นะเป็นยักษ์นะคะยักษ์สีขาวนะท้าวสหัสเดชะ ขอบเขาจะสีเขียวมากเลยเพื่อนๆลองมาดูใบเขาจะดุดัน ออกดุดันหน่อยนะคะ ขอบสีเขียวเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะ ขอบสีเขียวเยอะท้าวสหัสเดชะ ตัวนี้นะคะเรียกว่าท้าวสหัสเดชะนะคะ บอนสีขาว สังเกตง่ายๆนะคะลองมาดู หูใบ หูใบเขาจะลึกนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีสีชมพู ไอ้โทษทีสีแดงนะเส้นใบก็ จะเป็นสีสีขาว สีเขียวอมขาวนะคะ ขอบใบจะเขียวเยอะ ดูตรงนี้ดีกว่าชัดนะคะขอบใบจะเขียวเยอะนะคะออกสีเขียวเยอะเลย ตอนนี้ท้าวสหัสเดชะ ก้านใบจะเป็นสีเขียว ก้านใบเป็นสีเขียวนะคะ ท้าวสหัสเดชะ ค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะก็โทรมาได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ โทรมาสั่งจองได้เลยนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แยก ท้าวสหัสเดชะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ติดตามผลงานทางช่องลูกชาวนาพาเลาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ